หน้าดิด้านหน้าดิด้านหน้าดิ
ฮะ
พี่ชายครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร พี่ชายครับชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ไม่ได้อยู่น่ะ
ว่าถ้าคุณโกหกผมก็ต้องดำเนินคดีคุณด้วยนะในข้อหาช่วยเหลือ
ไม่ได้โกหกกันจริงครับ ผมไม่ได้โกหกครับ
เป็นพี่ชายเราใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ มาเพียงแล้ว
เอาหมายจับมาเร็ว เรามีหมายจับไหม
นี่ครับ
คดีอะไรครับ
พยายามฆ่าครับ
ที่ไหนครับ
โหไทยครับ มันไม่หมดคดีเปล่า
เอาเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังแล้วทำไมเราคิดทั้งหมด
เดี๋ยวเขาช่วยเราได้
คดีอะไร
ปี
ช่วยเราได้ตำรวจ
54
ฮะ
54
แล้วปีนี้ปีเท่าไหร่
8ผมอยากจะ ให้มันขาวไปเลยครับเพราะยังไงผมทำยังไงพี่ก็มาหาผมดี
แต่ตรงไหนก็มาหาหมด
ใช่ ผมไม่ โอเคผม นี่ผมไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีวุฒิไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีครับ